ด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงห่วงใยและให้ความสำคัญกับปัญหาการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงและทรงรับเป็นองค์ทูตสันถวไมตรีของกองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเฟม ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อและโครงสร้างเป็นองค์การเพื่อความส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศและเพิ่มพลังของผู้หญิงแห่งสหประชาชาติโดยมีเป้าหมายในการทำงานเพื่อยกสถานภาพของสตรีสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานด้านยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงในประเทศไทยตามแนวพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จึงน้อมนำพระดำริดังกล่าวมาดำเนินจัดทำกิจกรรมเพื่อยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ดังนั้นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจังหวัดยะลา สคช.ยะลา สำนักงานอัยการจังหวัดยะลาจึงได้จัดโครงการรณรงค์ครอบครัวสีชมพูยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงขึ้นในวันพุธที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2555 ณ ห้องประชุมชั้น 5 กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในการจัดโครงการรณรงค์ครอบครัวสีชมพูยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ในพื้นที่จังหวัดยะลา รวมจำนวนทั้งสิ้น 300 คน ทั้งนี้ในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว ตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้จัดการแสดงต่างๆ เพื่อร่วมรณรงค์ตามโครงการครอบครัวสีชมพู ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ดังนี้ การแสดงลิเกฮูลู ซึ่งเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของพี่น้องมุสลิม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรม แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่แตกแยก และได้ร่วมกันแสดงพลัง ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง การแสดงละครเวที ชุด ความเสมอภาคระหว่างชายหญิง และหยุดความรุนแรงต่อผู้หญิง ซึ่งได้สื่อถึงความเสมอภาคระหว่างชายหญิงว่ามีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเป็นผู้นำและผู้ตาม เพราะผู้ชายและผู้หญิงจะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน และร่วมรณรงค์ช่วยหยุดความรุนแรงต่อผู้หญิง นอกจากนี้ในวันดังกล่าวได้มีการมอบกระดิ่งประธานจากพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เกียรติบัตรและของที่ระลึกให้แก่เครือข่าย ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ที่ได้ส่งบทกลอนเข้าร่วมรณรงค์ ครอบครัวสีชมพู ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง และได้มอบรางวัล พร้อมเกียรติบัตรให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่ส่งการแต่งเรียงความเข้าประกวด ในหัวข้อ ครอบครัวสีชมพู ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ในความคิดของข้าพเจ้า ซึ่งนอกจากจะเป็นการรณรงค์การยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก ภายหลังจากการมอบของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มีการบรรยายกฎหมายในหัวข้อ สาระสำคัญของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว พุทธศักราช 2550 เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายแก่นักเรียน นักศึกษา ซึ่งกลุ่มบุคคลดังกล่าวจะเป็นกำลังที่สำคัญต่อไปในอนาคตของประเทศชาติ และเป็นพลังสำคัญในการร่วมรณรงค์ ครอบครัวสีชมพู ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง
Kita sanggup menjadi satu suara. Kita sanggup menjadi satu suara untuk berhenti kezaliman terhadap perempuan. เราขอเป็นหนึ่งเสียง ช่วยหยุดความรุนแรงต่อผู้หญิง
เราขอเป็น
อันผู้หญิงคือเพศแม่ต้องแลดู อย่าให้สู้กับผองภัยจนพ่ายผอม ถูกกดขี่จากเพศชายที่ไม่ยอม หรือจากทอมและหญิงด้วยต้องช่วยกัน ทุกวันนี้มีทุกรุ่นความรุนแรง ทุกหนแห่งมีเรื่องร้ายไม่สร้างสรรค์ ถูกละเมิดสิทธิทุกวี่วัน จนบางท่านนั้นอดสูไม่สู้คน สคช.ยะลาซึ้งจึงตระหนัก ให้เรารักและยอมรับไม่สับสน ในสิทธิสูงสุดมนุษยชน หญิงทุกคนควรสดับและรับฟัง การเผยแพร่ความรู้คู่ข่าวสาร ให้ทางบ้านได้เปิดตาไม่ล้าหลัง สิทธิ์ของหญิงมีอะไรใครควรฟัง อย่ามัวนั่งหลงลมชมละคร พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเห็นค่าจึงยับยั้งใช่สั่งสอน ร่วมรณรงค์ส่งเสริมเติมอาทร และวิงวอนให้ทุกหน่วยร่วมช่วยกัน สำนักงานอัยการจังหวัดยะลา เทิดองค์พาองค์ประธานงานสร้างสรรค์ ร่วมรณรงค์ส่งเสริมสีสตรีพลัน ให้ร่วมด้วยและช่วยกันฝ่าฟันไป เป็นที่มาครอบครัวดีสีชมพู จะได้อยู่อย่างไร้ทุกข์สุขสดใส ขอเชิญท่านทุกครอบครัวด้วยหัวใจ สร้างสรรค์ไทยด้วยเครดิตสิทธิสตรี